รถครับมาประกอบ Wintrac
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ครับวันนี้ก็ พอดี อ่า ขอแรง อ่าคุณสำครับสำหมู่สามครับ ผู้ถูกรางวัลหกล้านครับ มาปรับไถถนนหนทางมันขาดครับ พอดี รถจมโคลนครับ รถจมโคลนก็เลยต้องใช้ ใช้อะไรนะ
Wintrac ครับ
ใช้ Wintrac ครับช่วยครับตอนนี้กำลังติดตั้ง Wintrac ครับ กำลังเตรียมติดตั้งวัน Wintrac ครับติดตั้งเข้าตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับตอนนี้ อีกข้างหนึ่งทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งครับทำติดตั้ง Wintrac เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลืออีกข้างหนึ่งครับนี่คือ Wintrac ครับ ใส่เข้าไปติด ตรงล้อครับติดเข้าไปตรง ตรงล้อครับตรงลักษณะอย่างนี้ครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกครับเพราะไม่เคยมีรถไถครับเนี่ยครับ เข้าไปตรงนี้ครับ เข้าไปตรงนี้แล้วก็จะยื่นออกมาเป็นลักษณะนี้ หรือเขาเรียกอีกอ่าชาวบ้านว่า อ่า อ่าไม้พายครับ มือพายอะไรประมาณนั้นแหละครับ เนี่ยครับ เวลารถล้อมันหมุนมันก็จะ มันก็จะช่วยในการตะกุยขึ้นครับทำให้ รถที่มันติดร่มติดโคลนก็ ขึ้นได้สบายครับ ครับข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ข้างนี้กำลัง กำลัง เสียสำ หกล้านครับ หนองเย็นดงครับหมู่สามครับกำลังติดตั้งอยู่ครับ ครับตอนนี้ กำลังติดตั้งครับก็ติดตั้งไม่ยากครับ ก็ติดตั้งง่ายๆครับเอาติดตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังเอาเข้าไว้เนี่ยครับตรงนี้ครับ เข้าปั๊บเข้าไปตรงนี้ ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับติดเข้าไปตรง ตรง ล้อรถเนี่ยตรงแกนแกนกลางล้อรถ แล้วก็หมุนน็อตหมุนน็อตเข้าไป
น็อตสี่ตัว
น็อต
ใช้น็อตสี่ตัว
ใช้น็อตสี่ตัวครับ เสร็จแล้วก็จะมี
ผมเอาแค่สี่ตัวพอ
เขาเรียกว่ามีอะไรมันโผล่ๆออกมาคล้ายๆคอยนี่แหละครับ โผล่ออกมาเสร็จแล้วเราก็เสียบเข้าไปตรงนั้นครับเอา เสียบเข้าไปมันก็จะเสร็จเรียบร้อยครับ
หกสิบหกครับ
ก็ติด
ครับ
เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็กำลังดูที่ว่าจะขึ้นไหมครับ ตอนนี้ก็ลองดูครับขับเคลื่อนดูครับ จะขึ้นไหมครับลองดูครับ ครับลองดูครับ ขึ้นไหมครับ ครับ เนี่ยครับ เอามาลุ้นกันครับ เรามาดูครับเนี่ยขึ้นมาแล้วครับเนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยครับ โอ้สบายเลยครับขึ้นได้เลยครับเนี่ยครับ มาแล้วครับขึ้นมา ฟืด ขึ้นมาอีกแล้วครับมาได้ครับมาได้อีก อ่าครับขึ้นมาแล้วครับ ฟืดขึ้นมาครับ ขึ้นมาได้ไหมครับขึ้นมาได้ไหมครับ ลองดูครับ ฟืด โอ้ได้ครับได้ครับ ขึ้นได้สบายเลยครับ ลองดูครับขึ้นได้ไหมครับ พอถึงรอบมันครับ อ้าวฟืด ฟืดโอ้โหได้ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรเนี่ย
Wintrac
วินแท็กครับเนี่ยครับวินแท็ก สำหรับแก้ รถไถ ติดหล่มครับ สบายมากเลยครับเนี่ยครับดู ดูครับรถรถไถเสียสำครับ เสียสำหกล้านครับ ครับ ขึ้นได้สบายเลยครับสบายมากเลยครับ อ้าวครับได้แล้วครับ ครับโอ้ขึ้นแล้วครับ จากการติดลมครับติดโคลนครับ ขึ้นได้เรียบร้อยแล้วครับขึ้นได้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ